และนี่ก็เป็นอุกกาบาตทุกคนอุกกาบาตที่ตกอยู่ประเทศไทยนั่นเองเนาะนี่เป็นชิ้นส่วนของอุกกาบาตเลย นี่อุกกาบาตตัวนี้ฮะก็เป็นอุกกาบาตอยู่ที่ตกอยู่เชียงคานเนาะนี่ และมองนี้ก็จะเป็นนครปฐมนั่นเอง เพิ่นค้นพบอยู่นครปฐมนั่นเองเนาะ สบายดีสวัสดีทุกคน ตอนนี้ศูนย์กำลังจะเดินทางไปที่ ท้องฟ้าจำลองเนาะตอนนี้ ศูนย์กาอยู่ที่สกายวอล์กนั่นเองทุกคน มื้อนี้เราจะเดินทางไปด้วยรถไฟฟ้า BTS เนาะขึ้นอยู่ที่สถานี บางนานั่นเอง แล้วก็ไปลงอยู่ที่สถานีทองหล่อเนาะ หรือว่าจะลงอยู่ที่สถานีพระโขนงก็ได้ทุกคนแต่ว่ามื้อนี้ศูนย์จะไปลงอยู่ที่สถานีทองหล่อเนาะเพราะว่ามันใกล้กับ ท้องฟ้าจำลองที่สุดทุกคน ตอนนี้เราก็มาฮอดสถานีบางนาแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไป ซื้อตั๋วโดยสารกันเลยเนาะ เอาเป็นว่าเราจะไปลงทองหล่อกันเนาะ ทองหล่อ พระโขนงทองหล่อเอกมัยมันขั้นกับเอกมัย หลังจากสแกนแล้วมันก็จะมีตั๋ว ลงมานั่นเองเนาะไปเราเดินทางเข้าไปกันเลย เราจะขึ้นทาง ปลายทางคูคตนั่นเองเนาะ ทุกคน ขึ้นทางปลายทางไปคูคต ทางนั้นจะไปเคหะเนาะแล้วก็จะผ่านสถานีแวริงสำโรง จนไปสุดอยู่เคหะนั่นเอง เราขึ้นทางนี้นั่นเองทุกคน รถไฟก็ออกไปแล้วทุกคนมาบ่ทัน รถไฟออกแล้วนะเราถ่ารถไฟมาคราวนึงรถไฟก็มาเนาะ เดี๋ยวคราวเดียวรถไฟก็จะมาเด้อ เพราะรถไฟหลายอยู่แล้ว อันก็จะเป็นคอนโดเนาะส่วนใหญ่จะเป็นคอนโดแล้วก็ตรงนี้เป็นศูนย์การค้าไบเทคบางนานั่นเอง และนี่ก็เป็น รถไฟสายที่จะไป คูคตเนาะโอ้แม่นที่จะไปเคหะนั่นเอง ไปสุดอยู่เคหะเนาะจะผ่านแบริ่งสำโรงไป ไปเฮาเดินทาง เข้าไปในรถไฟกันเลย
สถานีต่อไป Next station.
ตอนนี้เราก็มาฮอดอยู่สถานีทองหล่อแล้วเนาะทุกคน ที่จริงเราลงอยู่เอกมัยก็ได้ทุกคนนี่ เอกมัยใกล้สุดเนาะเราบ่ได้เบิ่งคักๆนั่นเองทุกคน <laughs> ลงอยู่เอกมัยก็ได้เนาะใครจะมามันใกล้สุด ไปเราลงไปกันเลย มื้อนี้บรรยากาศก็ ค่อนข้างดีเนาะมีลมมีหยังอยู่ข้างบนของ สถานีรถไฟนี่ ไปเดี๋ยวเราขึ้นตั๋วโดยสารกัน คันท่านใดอยากจะมาท้องฟ้าจำลองก็สามารถเดินทางมาได้เนาะ บ่ว่าจะเป็นรถเมล์ก็ขี่รถเมล์สายสุขุมวิทมาก็ได้ทุกคน แล้วก็สามารถนั่งรถไฟผ่า BTS ลอยฟ้าเนาะมาลงอยู่ที่เอกมัยทุกคนง่ายสุด คลิปนี้บ่สุดลงฟิตเนาะมันไปลงอยู่ที่อันนั้นท้องรอทุกคน นี่แหละทุกคน ป้ายรถเมล์ที่เพิ่นผ่าน สถานีโอ้ผ่านอันนั้นถนนสุขุมวิทเนาะ ก็จะมีสาย2สาย25 26 38เนาะจนไปฮอดเพิ่นได้511นั่นเองผ่านเบิดทุกคน มาลงอยู่จุดนี้ด้วย สุขุมวิท40นั่นเองเนาะ นี่เนาะตอนนี้เราก็มาฮอดบริเวณแถวท้องฟ้าจำลองเนี่ยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้อมูลกันว่าจะเข้าไปจั่งใดนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราฮอดแน่เนาะเดี๋ยวเราวัดอุณหภูมิกัน
ในรอบเวลา 10 นาฬิกา สำหรับท่าน
เดี๋ยวเรามาซื้อบัตรกันบัตรจะจักบาทนั่นเองเนาะ
ในรอบเวลา ขอเชิญ
เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยเนาะนี่เป็นทางเข้า
การแสดงค่ะ การแสดงของท้องฟ้าจำลองในรอบนี้เสนอเรื่องโคคุโมผจญภัยในอวกาศ
คน 30 บาทเนาะได้บัตรมาแล้วบัตรเข้าชม นั่นก็จะเป็น United States นั่นเองทุกคน เป็นยาน เดี๋ยวเราไปเบิ่งยานกันเนาะ นี่ก็น่าจะเป็นยานนั่นเองทุกคนยานของ สหรัฐอเมริกานั่นเองเนาะ United States อันถือบ่เนาะ นี่ทุกคนก็จะเป็นยาน ลงดวงจันทร์ของ อพอลโลนั่นเองอ๋อมันก็คือในหนังทุกคนเนาะคล้ายๆในหนังนั่นเองเนาะแต่ยิน คุ้นๆหูอยู่เนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งรอบๆกันเลย ได้รอบๆของยาน ก็คล้ายๆก็เพิ่นเฮ็ดอันนั้นมาแบบว่า เฮ็ดมันสมจริงที่สุดนะตัว จะเป็นแบบนี้นั่นเองเนาะยานอพอลโล ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่เท่าไหร่แหละมันก่อน อ๋อ อีกนาทีหนึ่งก็10 โมง เดี๋ยวเราเบิ่งรอบๆกันเลยเนาะนี่ก็จะเป็นตึกของท้องฟ้าจำลองกันก็จะมีความแบบทันสมัยสวยงามดี ท้องฟ้าจำลอง นี่ทุกคนเขาหอท้องฟ้าจำลอง
เหมือนกับดวงดาวที่เรามองเห็นตอนกลางคืน ตอนที่ดวงอาทิตย์อยู่บนท้องฟ้ามองเห็นดวงดาวดวงอื่นไหม มองไม่เห็นเลย
คนท้องฟ้าจำลอง
สว่างกลบแสงดาวไปหมดงั้นเดี๋ยวเราให้ โอ้ยเป็นน้ำแข็งนั่นเอง ประมาณ 99% ของวงแหวนดาวเสาร์เป็นน้ำแข็ง
อันนี้ก็จะเป็นกล้องรูลาวนั่นเองนะทุกคนเนาะ ข้างในคนก็ค่อนข้างจะหลายเนาะคนเข้าออกมาจากอันนั้นท้องฟ้าจำลองเองมาซุนก็เลยออกมาจากท้องฟ้าจำลองนะ อ๋อแล้วนี่ก็จะเป็น ห้องน้ำเนาะห้องน้ำอยู่ในยานอวกาศนั่นเองทุกคนห้องน้ำอยู่ในยานอวกาศก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง นั่นเองก็เป็นอุกกาบาตทุกคนอุกกาบาตที่ตกอยู่ประเทศไทยนั่นเองเนาะนี่เป็นชิ้นส่วนของอุกกาบาตเลย อุกกาบาตตัวนี้ฮะก็เป็นอุกกาบาตอยู่ที่ตกอยู่เชียงคานเนาะนี่ แต่มองนี้ก็จะเป็น นครปฐมนั่นเอง เป็นคนพบอยู่นครปฐมนั่นเองเนาะ นี่หลุมอุกกาบาตทุกคนหลุมอุกกาบาตที่มันตกเนาะ นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนของอุกกาบาต นี่ก็จะเป็นจำลอง ระบบสุริยะจักรวาลแม่นบ่ล่ะทุกคนนี่ อ๋อแบบเป็นโลกของได้โลกของทุกคนโลกของหมุนรอบตัวนั่นเอง หมุน โลกเฮาหมุนรอบตัวเนาะ อยู่ระหว่างกลางน่าจะเป็น ดวงอาทิตย์นั่นเองทุกคนหรือว่า ดวงตะเวนนั่นเอง อ๋อนี่ก็จะเป็นดาวเสาร์ ดาวเสาร์คือมีดาวที่มีน้ำแข็งหลายที่สุดนั่นเองเนาะที่เฮาเบิ่ง ที่บ่ซูนเข้าไปเบิ่งมาเมื่อกี้นี่ไปเบิ่งแบบว่าอยู่ในท้องฟ้าจำลองนี่ทุกคน นี่เราพฤหัสบดี เป็นดาวที่ใหญ่ที่สุด กาแล็กซีทางเขาทางช้างเผือกนี่ทุกคน โอ้นี่ก็จะเป็นซันนั่นเองทุกคนเลือดซันเนาะดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ และนี่ก็คือ นักอวกาศเนาะ สุดอวกาศทุกคนก็จะเป็นแบบ ใหญ่พอสมควรเนาะน่าจะหนัก แต่ว่าขึ้นไป ในดวงจันทร์มันก็จะบ่หนักปานใดดอกเนาะทุกคนเนาะมันลอยซ้ำ จะเป็นของ NASA นั่นเอง นี่ก็เป็น รูปปั้น ผู้ที่เป็นดาราศาสตร์นั่นเองเนาะจะเป็นแบบส่องดูดาว น่าจะเป็นแบบ อยู่นอกโลกนะทุกคน เป็นแบบจีรา อะไรนะทุกคน ศิลารึกบ่ประมาณนั้น อ๋อ อันนี้ก็จะเป็น พีระมิดเนาะ พีระมิด ใหญ่แห่งเมือง กีซ่าหรือเปล่าทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราออกไปกันเลยเนาะเราเบิ่งมาชม แบบว่าวัตถุร้านข้างในเนาะ นี่ก็จะเป็นชุดอวกาศ นี่ก็เป็นท้องฟ้าจำลองกรุงเทพในสมัยก่อนเนาะแต่ตอนนี้เพิ่นก็ปรับปรุงมาเป็นแบบ ใหม่แล้ว ก็จะประมาณ ออกทางนี้ได้บ่เนี่ยอ๋อออกหลายเสย ประตูอัตโนมัติให้เราออกมาแล้วตอนนี้ ออกมาแล้วทุกคน ซึ่งศูนย์เขาก็เป็นเวลาอยู่ที่รอบ10 โมงนั่นเองเนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นรอบต่อไปนะรอบ11 โมง อยู่ข้างหน้าก็จะมีร้านขายอิหยังก็ อุปกรณ์ต่างๆร้านอาหารก็มี อันนี้ก็จะเป็นร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับ ท้องฟ้าจำลองเนาะเกี่ยวกับโลกเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเดี๋ยวศูนย์พาเดินชมภาพบรรยากาศเนาะ ข้างนอกของอันนั้นท้องฟ้าจำลอง นี่ก็จะเป็นเครื่องบินเดี๋ยวเราไปเบิ่งเครื่องบินกันเลย ไปเบิ่งยนต์กันเลยทุกคน นี่เนาะเครื่องบินบ่แม่นเครื่องบินจำลองนี่ก็เป็นเครื่องบินแท้เนาะทุกคนที่เพิ่นบ่ได้ใช้กันแล้วเนาะเพิ่นก็อาจจะมา ตั้งไว้เป็น แหล่งการศึกษานั่นเองศึกษาหาความรู้เนาะ ว้าวเครื่องบินเป็นแบบนี้เองแบบว่าเครื่องของเครื่องบินนั้นเป็นแบบนี้เองทุกคน เราก็เห็นเครื่องบินแบบไกลๆแบบนี้เนาะ พู้นข้างหน้าเพิ่นก็จะมีร้านอาหารทุกคน เดี๋ยวบ่าวศูนย์ก็จะไปกินข้าวอยู่บ่อนนั้นนั่นเองเนาะ จึงบ่าวศูนย์ยังบ่ทันได้กินข้าวเด้อนี่ อ๋อ ตอนนี้เราก็ได้ออกจากท้องฟ้าจำลองแล้วทุกคนเนาะ เอาเป็นว่าบ่าวศูนย์ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะ จะได้ก็ขอขอบใจเนาะที่ทุกคนเข้ามารับชมติดตามกัน จะได้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของบ่าวศูนย์นี่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปนั่นเอง บ๊ายบายทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ